ไม่มีอะไรจะทำ อี พี สาม ลงคลิปดึกไปหน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรวะนั่น โอ้โหรอยแยกหนึ่ง รอยแยก เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมบ้านมันลอยอย่างนั้นโอ้โห รอยแยกสอง รอยแยกสอง What the จะมาสปอน วิลเลเจอร์บ้านเพิ่มเติม มาเจอรอยแยกสองอัน เฮ้ย โอ้โหเจอไม่นี่เจอไม่นี่เอ้ยเจอ amethyst ต่อเลย What the เจอ amethyst ต่อเลย เจอ amethyst ต่อ หมู่บ้านนี้มันก็จะอุดมสมบูรณ์ไหมเนี่ยรอยแยกสองรอย โอ้โหหินหินย้อย อยู่มาแบบโบราณเหลือเกิน ไม่มีอะไรทำ อี พี สาม เดินสำรวจหมู่บ้านเล่นๆโอ้ปดีพวก แต่งตัวหลากหลายกันเลยนะ ก็แต่งตัวหลากหลายกันจังเลยนะ มีม้าด้วย โอ้โห เพื่อน ยืนมุมหวาดเสียวไหมนะพวก รอยแยกสองรอยแยก มันขุดเหมืองเจอมาเล่าที่รวยอ่ะ ถ้าเจอรอยแยกขนาดเนี้ย รวมแร่ทั้งหมดอ่ะดูฐานดิโอ้โห เต็มเลย เล็กอีก จะไม่ต้อง ถ้ารวมแร่ทั้งหมดไอ้พวกนี้รวยตายอ่ะสอง ถ้านับแร่ทั้งหมดโอ้โหทอง ถ้านับแร่ทั้งหมดนะไอ้พวกนี้ ไอ้พวกนี้รวยตายแล้วไอ้พวกนี้จะโคตรรวย ถ้ารวมแร่ทั้งหมดที่ได้ มันโคตรจะรวย และสองรอยแยกคิดเอาหมู่บ้านนี้ โอ้โห ถึงก็สร้างบ้านลอยฟ้ากันเลยทีเดียว คลิปนี้เสียงเบาเหมือนเดิม แม่หลับอยู่ แถมลงตอนดึกอีก มีอะไรไม่เซนกว่านี้ไหม โอ้โหแมวโอ้เดี๋ยว แมว เอ็งไม่มีที่ไปขนาดนั้นเลยเหรอ จะมาสปอนนักรบให้หมู่บ้านนี้ มาเจออะไรวะเนี่ยสองรอยแยก what the fuck เดี๋ยว ลืมดูรอยแยกเอาเดี๋ยวถ้าโจมาบุกอะมันต้องมาตรงเนี้ย ริมริมอะ วิ่งตรงมาเลยตกตายจบ บ้าน บ้านนี้ รอยแยก ไอ้ตรงนี้รอยแยกตรงนี้จะ แคบกว่าตรงที่แล้ว มีแร่เหล็กไหมมีแถมเยอะด้วย โอ้โหมี หินงอกหินย้อย โอ้ my god มันคืออะไรกันเนี่ย มันเกิดบ้านขึ้นที่นี่ โอ้ my god เออโดดพลาดอีกก็จบเลย อืมเกือบไป คอกสัตว์ลอยฟ้า what the และพี่แอกที่โดดลงไปที่นี่คือ รวย โอ้โหดูดิ ของมันจะดีไปไหน อันเบ้อเริ่มเลย ถ้ำเนี่ย ถ้ำเนี่ยโอ้โหใหญ่ อย่างใหญ่ถ้ำ ลงที่เจอของดี โหเลสโตน ทองแดง โอ้ my god โหยคนเดียว หมู่บ้านนี่มัน ถ้ารวมแร่ทั้งหมดทั้งหมด เอาพวกมันมารวมกันอะ ไอ้บ้านนี้มันรวยสุดละ ดูดิ แร่เหล็ก เฮ้ย โอ้โห สโตนอีกแล้ว ตอนแรกว่าเพชร ไอ้นี่ทำหล่นเพชรเลย โถ่ What the อ๋อมันโดนหินนี่นี่ ของ ระวังกันใช่ไหม อ่ะใครมีหินซะ เฮ้ยไม้อะไร เหมือนไม้อะไรสักอย่าง หรือเปล่ามันใช่ไม้ไหมน่ะ โอ้ทองแล้ว แต่ว่าเนี่ยทองทำอะไรได้ ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันโอ้เหล็ก เอาเอาไปคาบหมวกเสริมให้พวกทหารเนี่ยเนี่ย ผมไม่ได้ลง add-on นั้นมา villager นักขุดเหมือง แต่มันน่าจะลงไว้แล้วลงไปเลย ไม่ได้กลับมาอีกเลย เอ้ย มีไอ้ไอ้ creeper เหมือนเดิม ไม่มีอะไรเพิ่มเติม โอเค เริ่มวิธีการ โอ้โห ถึงจะอึ้งกับไอ้หินงอกหินย้อยนี่มาก มันอยู่มานานมาก บอก บอกถึงว่าหมู่บ้านนี้อยู่มานานแค่ไหน หินงอกหินย้อย เลยยอกได้ขนาด เลยงอกได้เยอะขนาดนี้ ไม่ตกหน้าผาใช่ไหม โอ้โห เกือบตก เกือบตกปะโถหมู่บ้านนี้ต้องการนักเวท ต้องการนักเวทสอง นักรบ หมู่บ้านนี้ต้องการนักรบ พอไม่มีนักรบแล้วเขาจะอยู่ยังไง โอ้แม่งว่าอย่างยากเลย เราอาเชอร์ว่าละทำไมหมู่บ้านนี้แอลโกเลมไม่มี เดินดีๆเลยพวกหลอดอย่างนี้ โอเค ลืมใส่โอเอาลืมไปรู้หลอดเดินดีๆนิดนึงแล้วก็ดูค่ำคืนแห่งความบรรลัยมันจะเกิดขึ้นเดียวก็อยู่นานอืมแหละค่ำคืนความบรรลัยมาถึงแล้ว แต่อึ้งงงแต่อึ้งแต่งงอย่างนึงนะรอยแยกสองอัน มันเกิดขึ้นได้ไง warrior warrior วิ่งชาร์จอะ warrior วิ่งชาร์จตายไหมเฮ้ยโอ้โหทันหลอดทันหลอดลุยเองโอ้ยเนี่ยออกกันทีเดียวมากอย่าออกกันทีเดียวมากเกินไปเอาทุบละทุบไล่น้ำจะได้เฮ้ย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 ช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนเออนั่นแหละสวยโอ้ยเกือบโดนอืมอืมเรียบร้อยผีตัวผีกินเรียบร้อยเออไอคนนั้นอืมเรียบร้อยดีดีนะมาใส่คอโซ่โอ้ creeper เกิดเต็มหมู่บ้านเลยถ้าไปใน add-on นั้นนี่คือ